สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ VIP วันที่ 26 เดือน 12 ปี 67 นะครับผม สำหรับงวดที่แล้วนะครับผม งวดที่แล้วมาแค่ตัวเด่นเจาะไม่มา 909 แล้วก็ 32 งวดที่แล้วให้ 1 กับ 2 นะ ฟัน 1 เนาะฟันไม่ถูกเลย ฟัน 1 มา 2 2 3 3 2 ก็ไม่มี ขอโทษขออภัยด้วยครับผมสำหรับ งวดที่แล้ว เดี๋ยวเรามาดู ของวันนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมเด่น 3 แล้วก็เด่น 2 3 กับ 2 นะครับก็จะมี 38 37 3 5 ครับผม 28 27 ตามด้วย 25 ตัวกันนะครับ 3 1 2 1 3 4 แล้วก็ 2 4 นะวันนี้ขอให้เจาะเข้า วันนี้นะ วันนี้เจาะเลขไม่ค่อยเข้าเลยทุกคนนะ ตั้งแต่ฮานอยเลย หุ้นนิเคอินะ อ๋อหุ้นนิเคอิเข้าภาคบ่ายอยู่เจาะเข้าภาคบ่ายอยู่ภาคเช้ารอบเช้าเราเจาะไม่มา ฮานอยนี่โอ้โหเจาะไม่เข้าตั้งแต่นอยเฉพาะกิจเลย นอยเฉพาะกิจเจาะไม่เข้า นอยปกติก็เจาะไม่เข้าไปเข้านอยสุดท้าย ไปเจาะเข้านอยสุดท้ายฮานอย VIP ตัวฟันนะครับเป็นเลข 3 ตัวเน้นก็จะมี 38 37 35 ครับผมแล้วก็ 27 หรือ 28 ดี 28 นะ 28 นะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเลข 3 ตัว ดาวโจนส์ VIP 3 ตัว เน้นที่ 3 387 3 385 381 375 371 แล้วก็ 351ขอให้มี 3 ขอให้มี 3 มา สำหรับแนวทางนะครับก็จบไปแล้ว วันนี้ดาวโจนส์ปิดด้วยไหมดาวโจนส์ปกตินะน่าจะหยุดเนาะ วันนี้น่าจะหยุดด้วยนะ วันนี้ก็มีแต่ดาวโจนส์ VIP นะครับผมนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ